สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today Let's Speak
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูก ทดสอบไมค์ครับตรงกลาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาใหม่ลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยใส่ใจควรรู้ English for Today Let's Speak English ตาการล็อกละคำ แสงธรรมนำชีวิต รักสุขภาพ เสริมสร้างประชาธิปไตย อาเซียนวิก ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจควรรู้ด้วยคำว่า หัตถาจารย์ อ่านว่า หัตถาจารย์ หมายถึงผู้ฝึกหัดช้าง ตัวอย่าง หัตถาจารย์ท่านนี้เป็นผู้ฝึกหัดช้างทุกตัว ฟังซ้ำอีกครั้งนะครับคำว่า หัตถาจารย์ อ่านว่า หัตถาจารย์ หมายถึงผู้ฝึกช้าง ตัวอย่าง หัตถาจารย์ท่านนี้เป็นผู้ฝึกหัดช้างทุกตัว ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
Hello, today is 7th of July 2022. English for today is sight. Reading sight. Spell sight, meaning การมองเห็นสายตา Example: Love at the first sight. รักแรกพบ Again, English for today is sight. Reading sight. Spell sight, meaning การมองเห็นสายตา Example: Love at the first sight. รักแรกพบ Goodbye.
Hi, my name's Thirachapon Posipan, or you can call me Namo. I am studying in Anuban Phitsanulok School. I am 12 years old. I am tall. I have got black hair and big black eyes. I like drawing cartoon in my free time. And I like science because I love solar system. My favorite food is cheeseburger. And my favorite sport is soccer. In the future, I want to be a soldier. Bye everyone. See you next time. Bye.
Good morning, everybody. Good morning, everybody. My name is Nisha. Our Tagalog word for today is salapi. Reading salapi. In English, money. We will use money in the sentence. We use money every day. Again, our Tagalog word for today is salapi. Reading salapi. In English, money. We will use money in the sentence. We use money every day. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวัน คือ โลโภ ธัมมานัง ปะริปันโถ หมายถึงความโลภเป็นอันตรายต่อทุกสิ่ง ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า โลโภ ธัมมานัง ปะริปันโถ หมายถึงความโลภเป็นอันตรายต่อทุกสิ่ง ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรักสุขภาพ วันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการดูแลฟันของตนเองว่าจะต้องดูแลอย่างไง เราไปชมคลิปด้วยวิดีโอกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมอก็จะมาแนะนำในเรื่องของการแปรงฟันในเด็กนะคะ ปัจจุบันเด็กไทยเราพบว่ามีฟันผุซี่แรกนะคะ ตั้งแต่อายุ 9 เดือนเองนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ผู้ปกครองสามารถที่จะแปรงฟันให้เด็กเพื่อป้องกันฟันผุได้นะคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรก จนถึงอายุประมาณ 7 ปีนะคะ หรือจนกว่าเด็กจะสามารถที่จะผูกโบได้นะคะ ในการแปรงฟันนั้นนะคะ เราจะต้องใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ด้วยนะคะ ซึ่งจะต้องมีฟลูออไรด์ขนาด 1,000 ppm นะคะ ก็จะสามารถที่จะลดปัญหาการเกิดฟันผุได้ถึงประมาณ 30% นะคะ สำหรับการเลือกแปรงสีฟันในเด็กนะคะ ผู้ปกครองควรจะเลือกขนาดของหัวแปรงที่เหมาะกับช่องปากของเด็ก ซึ่งในการเลือกเราควรจะเลือกเป็นแปรงขนนุ่มนะคะ ปลายขนแปรงมนกลมนะคะ แล้วก็มีหน้าตัดเรียบนะคะ โดยเราอาจจะเลือกแปรงสีฟันที่มีฉลากติดดาวของกรมอนามัย ซึ่งผ่านการรับรองคุณภาพแล้วนะคะ ซึ่งในการใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์นะคะ ก็จะ มีปริมาณการใช้ที่แตกต่างกันไปตามกลุ่มอายุต่างๆนะคะ ก็คือเราจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือในกลุ่มอายุต่ำกว่า 3 ปีนะคะ เราจะใช้ปริมาณยาสีฟันเท่าเมล็ดข้าวสารนะคะ หรือว่าเราอาจจะแค่แตะปลายขนแปรงพอเปียกนะคะ ในกลุ่มที่ 2 ก็คือเป็นกลุ่มเด็กอายุ 3-6 ปีนะคะ เราก็จะใช้ปริมาณยาสีฟันขนาดเท่าเมล็ดถั่วลันเตานะคะ หรือเราบีบเท่ากับความกว้างของหัวแปรงนะคะสำหรับกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่อายุมากกว่า 6 ปีนะคะ ก็คือเราจะบีบยาสีฟันเท่ากับความยาวของหัวแปรงเลยนะคะ สำหรับการทำความสะอาดช่องปากก็จะแตกต่างกันไปตามช่วงอายุ เริ่มจากฟันน้ำนมซี่แรกขึ้นแต่ยังไม่ถึงครึ่งซี่ เราจะทำความสะอาดโดยใช้ผ้าสะอาด แตะยาสีฟัน 1,000 ppm แล้วก็ถูไปถูมา 10-15 ครั้งต่อซี่ที่ฟันนะคะ ในกรณีที่ฟันขึ้นเต็มซี่แล้ว เราก็จะเริ่มแปรงฟันโดยผู้ปกครองจะเป็นคนแปรงให้ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกจนถึงอายุ 7 ปี เราจะเริ่มการแปรงฟันในเด็กโดยวิธีวางแปรงในแนวนอนถูไปถูมาสั้นๆ โดยเรานับในใจ 1-20 หลังจากนั้นเราก็ขยับทำต่อไปที่บริเวณซี่ฟันซี่อื่นๆ จนครบทั้งปากนะคะ เราก็จะมีการแปรงฟันทั้งด้านใกล้แก้ม ด้านใกล้ลิ้น แล้วก็ด้านบดเคี้ยวสำหรับการแปรงฟันในกลุ่มอายุนี้ ผู้ปกครองควรจะเป็นคนแปรงฟันให้นะคะ เพราะว่าเด็กยังมีพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดเล็กของมือที่ยังไม่เต็มที่นะคะ ก็จะทำให้ไม่สามารถทำความสะอาดได้เต็มที่ ในกลุ่มเด็กวัยเรียนหรือเด็กประถมศึกษานะคะ ที่มีฟันแท้ขึ้นแล้วนะคะ เราก็แนะนำให้แปรงฟันวิธีขยับปัดนะคะ ก็จะวางแปรงเอียงทำมุม 45 องศากับตัวฟัน ตรงรอยต่อระหว่างฟันกับเหงือก ขยับแปรงไปมาในแนวนอนสั้นๆนะคะ นับ 1-10 แล้วก็ปัดลงนะคะ หลังจากนั้นก็ทำซ้ำที่เดิม 3-4 ครั้ง แล้วก็เลื่อนไปบริเวณถัดไปจนครบทั่วทั้งปากนะคะ สำหรับวันนี้คุณหมอก็มีวิธีการแปรงฟันสูตร 222 มาแนะนำนะคะ ก็คือ 2 แรกนะคะจะเป็นการแปรงฟันทุกครั้งหลังอาหารเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ 2 ที่ 2 ก็คือจะเป็นการแปรงฟันให้ทั่วถึงทุกซี่ทั่วปากนะคะ แล้วก็ทุกด้านด้วยนะคะ โดยใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์2ที่ 3 ก็คือการที่เรางดรับประทานอาหารหลังแปรงฟันนาน 2 ชั่วโมงนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากทางผู้ปกครองทางบ้านนะคะ ว่าควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฟันลูกเรา โดยการที่เลือกที่จะแปรงฟันให้ลูกเราด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์เพื่อให้ลูกมีฟันที่แข็งแรงแล้วก็สะอาดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ เห็นไหมครับว่าการดูแลฟันไม่ได้ยากเลย ถ้าเกิดเราไม่อยากฟันผุเราต้องหมั่นแปรงฟันตลอดนะครับสำหรับวันนี้รายการรักสุขภาพ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนี้เป็นรายการอาเซียนวิคดิฉันเด็กหญิงชัชยาบัวแย้ม สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า คนจีนที่สิงคโปร์มีวิถีการเป็นอยู่และดำเนินการชีวิตอย่างไร ขอเชิญรับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ และขอจบรายการเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Morning AC กับเกษมสันต์เช้านี้จะพาไปสิงคโปร์ไปดูเรื่องคนจีนในสิงคโปร์และจะพาไปทานข้าวมันไก่อร่อยๆกันครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับ สิงคโปร์เคยรวมเป็นประเทศเดียวกันกับมาเลเซีย เพราะเมื่อปี 2504 ได้มีการเจรจาเพื่อรวมประเทศสิงคโปร์และมาเลเซีย เพราะสิงคโปร์นั้นไม่มีทรัพยากรธรรมชาติพอสำหรับใช้พัฒนาประเทศ แม้จะรวมประเทศสำเร็จในปี 2505 แต่อีก2 ปีต่อมาก็ถูกชาวมาเลเซียต่อต้าน เพราะไม่ต้องการให้ชาวสิงคโปร์ที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันมาอยู่ร่วมกัน ชาวสิงคโปร์เองก็ไม่ได้ชอบใจนักที่ถูกเหยียดชนชั้น จนกลายเป็นการจลาจลครั้งใหญ่ ในที่สุดลีกวนยูก็ตัดสินใจนำสิงคโปร์แยกออกจากมาเลเซียในปี 2508 ด้วยน้ำตานองหน้า
Singapore will survive.
ปัจจุบันสิงคโปร์มีคนจีนจำนวน 76% หรือกว่า 4 ล้านคนนะครับ คนจีนนี่ถือเป็นประชากรส่วนใหญ่ของสิงคโปร์และมีบทบาทอยู่ในทุกระดับของสังคม โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจและการเมือง นอกจากเรื่องความสามารถในการพัฒนาประเทศของสิงคโปร์ที่โดดเด่นแล้ว สิงคโปร์เขายังมีอาหารขึ้นชื่อหลายอย่างนะครับ เช้านี้ผมจะพามาทานข้าวมันไก่สิงคโปร์ แต่จะไม่พาไปทานร้านดัง ซึ่งผมว่าไม่อร่อยและแพงนะครับ ผมจะพาไปร้านที่คนท้องถิ่นเขาทานกัน ผมว่าถูกและอร่อยกว่ามาก อยู่ข้างๆหอสมุดแห่งชาติของสิงคโปร์ครับ นี่ครับ ร้านข้าวมันไก่แบบไหหลำ ซึ่งคนท้องถิ่นที่นี่นิยมทานกันมาก ไก่ตอนที่นี่ต้องหนังหนา เนื้อนุ่ม มันย่องแบบนี้แหละครับ ความอร่อยก็อยู่ตรงมันนี่แหละครับ รับประทานกับข้าวมันหอมๆร้อนๆราดด้วยน้ำจิ้มรสเด็ด ร้านนี้จานเด็ดก็ยังมีซุปแพะด้วยนะครับ เป็นซุปแพะตุ๋นน้ำข้น ผัดผักบุ้งที่สิงคโปร์นี่จะเหมือนกับที่มาเลเซียนะครับ คือผัดกับกะปิอร่อยไปอีกแบบ ไม่เหมือนเมืองไทยครับ ส่วนจานนี้เป็น pork chop แบบไหหลำ และนี่จานเด็ดครับ กุ้งทอดซีเรียลกรอบมากทานได้ทั้งตัวเลยครับ แนะนำตั้งหลายจานท่านผู้ชมชอบจานไหนครับ แต่ผมว่าคุณแคลร์ต้องชอบข้าวมันไก่แน่ๆเลย สวัสดีครับ